วันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 เวลา 6:09 น.นายนิติศาสตร์ พรหมแสงใส ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ร่วมพิธีบวงสรวง และพิธีเปิดงานนมัสการหลวงพ่อโสธร และงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราพุทธศักราช 2565 โดยมีนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นประธานในพิธี จากนั้นจึงปล่อยขบวนแห่หลวงพ่อโสธร และขบวนที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนชาวฉะเชิงเทรา คือขบวนของธนาคารกรุงไทย โดยมีอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ และรองอันดับ1มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 เยี่ยมชม สร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้บริหารสถานศึกษา และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดโต๊ะหมู่บูชาถวายพุทธบูชาหลวงพ่อโสธร ในการจัดงานนมัสการหลวงพ่อโสธร